คือแบบที่เราจะต้องมาตกปลา และคล้ายๆ sol's RNG ถึงแม้มันจะยากก็เถอะ แต่เราก็มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Winwanwang วันนี้เราจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่าfish ที่ไม่ได้สะกดว่า fish ที่แปลว่าปลา แต่มันก็คือ fish อะไรก็ไม่รู้ที่แหละผมไม่รู้ ผมจำไม่ได้ ก่อนอื่นผมกด shift lock ก่อน ก็คือง่ายๆนะครับ เกมนี้ก็จะคล้ายๆ sol's RNG ก็เป็นการตกปลาแบบง่ายๆ โอเคช่างมัน เราก็ตกปลากัน ซึ่งผมไปแอบเล่นมาก่อน โอ้ยอดเยี่ยมเอา เกมนี้นะครับคือเราจะต้องตกปลาด้วยการเขย่าจนกว่ามันจะมีขึ้นหน้าจอนะครับ เว้ย เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องสนใจอะไร โอเค ได้ปลาแล้ว ผมมีทริคนะครับ ผมลองไปเล่นมาก่อน ผมได้ทริคมา เฮ้ยปลาทำไมมันแปลกๆทำไมมันดูตกยากจัง ชุบ เย้ แล้วก็ ผมลืมบอกไป2วันนี้ผมอาจจะเสียงแหบๆหน่อย ไม่ใช่2วันสิ วันนี้ผมอาจจะเสียงแหบๆหน่อย เพราะว่าผมไปวันกีฬาสีมา ซึ่งตะโกนแบบ ผมตะโกนแบบเรียกว่า โกนแบบดังที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เสียงผมก็เลยดูแหบๆหน่อย อุ้ย ตกได้เฉย ผมอาจจะไอด้วยนะ เอาเขามายืนซ้อนผมทำไมอ่ะ เอ๊ะทำไมที่เขย่าอันเดิมไม่เป็นไรครับช่างมัน เฮ้ย
Oh my God!
เท่จัง แต่คุณเวลเยอะกว่าผมไง ฮะทำไมผมตกไปที่กล่องหลังอะจะบอกแล้วว่าผมไปได้กล่องหลังอุ้ย เกือบเกือบเกือบ นั่นไงว่าแล้วได้กล่องหลังผมอยากลองอะไรก่อน ก็คือแบบนี้มันจะคล้ายๆ sol's RNG แต่ผมค่อยลองแล้วกัน อ่ะ สูตรตกปลาง่ายๆครับ ไป ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน โอ้
เอ๊ะ
โห โห อ๋อ หลักธรรมดา โอเค อันนี้ก็คงเป็นแค่ปลา ชึบ เออผมทำไม่ได้ เฮ้ย เกาะอะไรอะ ผมไปนั่งตกปลาตรงนั้นดีกว่าได้ไหม ว่ายไปแป๊บเดียว ออกซิเจนไม่หมด เออ สูตรใน Blox Fruits ที่ผมทำโคตรบ่อย มา จุ๊บ สมรูปแบบ ผมแค่ลองมาเล่น อาจจะผมเล่นแค่แบบนิดเดียว ผมเพิ่งฟาร์มเลเวลไปเลเวล 6 เอง เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร เฮ้ย ได้ละ โอ้ กดโคตรยากเลย เราควรรักษาระดับตามปลานะครับ นี่ไง ฮะ ผมกินปลาได้ไหมเนี่ย พูดแล้วก็อยากกินปลา แต่วันนี้ไม่กล้านะ ผมไม่ชอบก้าง ไม่เป็นไรครับ ไป ใช้สูตรเดิม เฮ้ย เรากลับกัน ผมกระโดดบนน้ำได้ โอ้ my god ถ้าผมกินน้ำมันหรือเปล่า โอเค ผมมาขายปลากันดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ ผมจะคุยกับพ่อค้า เออ คุณต้องการอะไร ฉันจะขายสิ่งนี้ ฮะ เฮ้ย ทำไมได้ 80 เลยอะ ผมแอบฟาร์มมาก่อนด้วย ซึ่งว่าแต่ ปลาที่ผมกว่าจะตกได้มันอยู่ไหนอะ เฮ้ย ปลาผม กัน เราไปตบต่อเถอะ <coughs> ผมอยากลองอะไรหน่อย
You didn't have to cut me off.
จะบอกเลยว่า เราตกได้แค่ในน้ำอย่างเดียว เขามีรายละเอียดต่างๆ ก็ เฮ้ย อย่าง อันนี้คืออะไร นี่ ฮะ 0.1 กิโลกรัม ประมาณ 1 กิโลกรัม ผมตกใกล้ๆ เลย อ่ะ เราตกกัน เป็นไงล่ะทักษะเอ้ย ได้ของดี อย่างอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อปลาล่องหน โอ้โห โอเคผมก็ลองไปขายก่อนมันจะราคากี่บาทกัน โอ้ยนะผมปวดคอ ผมไป ช่างมันแล้วกันไป ฮะ ราคา0 บาท ข้างๆผมนี่มันอะไรกัน อะไรอ่ะ450เอง กรงปู อันนี้ผมซื้อไปละ 2,000 เนาะ <coughs> เราไปเก็บกันถึง 2,000 กันเถอะ
Few moments later.
เยอะๆดูเยอะๆ ทำไมมันแปลกๆอะ หรือว่าวานขึ้นมาเอง ใครตกได้วานหรือเปล่า ฮะวานอยู่ตรงนี้ ผมลองสิ จะได้วานหรือเปล่า ลองขึ้นมา เฮ้ยผมเห็นแท่งปลา เพื่อนมีปลา ทำไมเพื่อนโชคดีจัง ผมก็บอกไปว่ามันคล้ายๆ sol's rng เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดมาก อู้ ผี เราควรวิ่งตามปลานะครับ ปลาตัวนี้มันจับยาก เฮ้ย โกสลี่ ฮะ มันคือเรือวาฬ ผมก็ตกใจหมด ผมว่าอยู่ปลามันตกยากแปลกๆไปขึ้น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 ไป เย้ เราจะเย่ทำไมเนี่ยไป ขายครับ ขายรัว คลิปนี้คนคงไม่ค่อยมาดูเยอะหรอกเพราะว่าเฮ้ย250เลยเหรอ โหดเกิน <coughs> โอ้ยนะผมไออัดใหม่ ช่างมัน ชุบ ผมคิดว่าถ้าสมมุติแบบ ใกล้ๆอ่ะ คิดว่ามันดูง่ายดีนะ ไม่ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีตัวอะไรมากินหรอก ถ้าอยู่ใกล้ๆ เออแต่เราตกได้ทุกที่เลยใช่ไหม ยกเว้นในน้ำครับ ฮะ แปลกๆไอปลาตัวนี้ร้ายไอปลาตัวนี้ร้าย ชิบ เล่ ฮึ pork หมู ทำไมไม่ชื่อว่า pork เอ้ย pike โอ้อ่านสระไอเป็นสระโอ ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เรียนไทยเก่งขนาดนั้น แล้วก็ต่อกันเลย โอ้ โอเคเข้ามา เฮ้ย โกลซี่ เฮ้ย ชุบ ยอดเยี่ยม โอ้โหผมเกือบร้องเพลงนี้แหละ เกือบแล้ว โอ้ ผมไม่ใช่คนมือไวขนาดนั้นครับ ไปกันต่อ นี่มันก็ดูเช้านะผมชอบเช้ามากกว่า เออ ง่ายจัง อันนี้มันดูตกยากหน่อย ไม่เป็นไรครับไปขึ้นไปกัน ผมคิดว่าผมน่าจะขายได้หลายบาทเลย โอ้200เลยเหรอ56ไปเลยด้วย ผมกำลังจะได้แล้ว เรา ไปกัน ฮะ ได้เวลา ชื่อฮันเน่คิดว่าผมจะตกต่อหรือไงอัดคลิปมานานแล้วนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมเยอะๆนะครับแล้วใครที่ชอบคลิปนี้ ก็ได้โปรดกดไลค์ได้โปรดเพราะว่าคลิปนี้คงไม่ค่อยมีใครดูเยอะหรอกมันก็เหมือนแบบ simulator ธรรมดา ที่ไม่ค่อยมีใครอยากดู เพราะฉะนั้นก็ช่วยดูกันเยอะๆแหละ โอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ